โอ้โห นั่นถ้วยรางวัลของวิมเบิลดันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิทำไมดูใหญ่โตแล้วโหฐานและที่สำคัญคือเมื่อกี้แวบๆใน
<laughs> ดูเป็นถาดมันเริ่มเลย อ่า
คอนเสิร์ตแคที่เพอร์รี่นั่นใช่คนรู้จักเราไหมคะ
ครับผม จริงเหรอ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราต้องรอดูกัน
โหใส่ชุดโหดมากเลยนะฮะ เรียกว่าไม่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 แคร์สายตาชาวบ้านเลย
<laughs> เชื่อว่าให้นักร้องคนดังเห็นแล้วรู้ว่าฉันชอบเธอที่สุดจริงๆอย่างนี้อืม
เออนะครับอ่ะเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเริ่มต้นข่าวแรกนะครับ เราไปที่เรียกว่าเป็นนางเอกร้อยล้านกันดีกว่านะครับ เริ่มต้นก็คือคุณไอซ์ปรีชยานะครับ
ค่ะ อืมกำลังมีประเด็นแซ่บเนาะ
ถูกต้องนะฮะ ก็แน่นอนว่าตอนนี้ฮอตสุดๆนะครับ
ค่ะ
แน่นอนว่าในเรื่องของพรีเซนเตอร์นะก็ทยอยไหลมาเทมานะฮะอย่างต่อเนื่องนะครับ ดูเป็นแง่บวกนะฮะ แต่ว่ามีข่าวลบเหมือนกันนะที่บอกว่ามีการไปแย่งงานพรีเซนเตอร์ของคุณมินพีชยาด้วยนะครับ
อืม
ดูสิว่าจะแก้ต่างยังไงครับข่าวนี้ ขึ้นแท่นนะครับเป็นถึงนางเอกร้อยล้านทั้งทีนะครับ งานต่างๆก็โหไหลมาเทมานะครับ อยากจะให้นางเอกสาวไอซ์ปรีชยานะครับมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ของตัวเอง แต่ถ้าเป็นการรับงานแบบธรรมดาก็คงไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเกิดงานนั้นไม่ได้ไปตัดหน้าใครมา ซึ่งก็บังเอิญนะครับมีข่าวออกมาว่าการรับงานเป็นพรีเซนเตอร์ชุดชั้นในของไอซ์นั้น เธอยอมลดค่าตัวนะครับเพื่อที่จะได้งานมาทั้งที่มีการวางตัวพรีเซนเตอร์ไว้เป็นนางเอกเบอร์ดังอย่างมินพิชยาเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องราคาค่าตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ใช่ไอซ์เป็นคนคุย จะเป็นทางผู้ใหญ่คุยค่ะ การที่พรีเซนเตอร์แบบติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นทางผู้ใหญ่คุยมากกว่าจะไม่ได้เป็นไอซ์เป็นคนคุยค่ะ
เรารู้หรือเปล่าคะว่าเหมือนว่าตอนแรกเขาวางเป็นมีนพิชยาไว้อย่างเงี้ย
ไม่ทราบเลยค่ะ ไม่ทราบไม่ทราบเลยว่ามีใครอะไรยังไง เพราะว่าเขาไม่ได้ติดต่อไอซ์โดยตรงไงเขาติดต่อผ่านทางค่าย ค่าตัวมีเพิ่มมีลดไหมไอไม่ทราบเลยค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่เป็นคนตั้งราคาเป็นคนคุยราคาไอไม่ไม่รู้เลยค่ะ ตกลงอีกทีก็คือหลังจากที่คุยกับผู้ใหญ่แล้วว่าเออมีตัวนี้นะ สูงไหมหรอไอไอไม่รู้ว่าเท่าไหร่คือสูงอ่ะก็เป็นไปตามความเหมาะสมอะค่ะของแต่ละงานใช่ เจ็ดหลักไหมหรอหนึ่งสอง ถึงไหมก็ไม่มากไม่น้อยประมาณนั้นแหละ มีปัญหากับมีนไหมไม่ ไม่เลย รู้จักกันค่ะรู้จักกัน
มีการคุยกันถึงเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะยังไม่ได้คุยเพราะว่าเราก็คุยกันแค่แบบเรื่องส่วนตัวขำๆอะไรเงี้ยไม่ได้คุยเรื่องงานอะไรกันเลย
เข้าใจผิดไหม
มินเข้าใจผิดไหมไม่หรอกมินไม่น่าจะคิดมากมั้ง เซ็กซี่ได้ขนาดไหนก็จริงๆก็คือต้องคุยกับทางค่ายก่อนว่าเออเรามีขอบเขตของการถ่ายทำประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะไม่ได้เซ็กซี่ขนาดโอ้โหโชว์เต้าอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ยังเป็นไออยู่เนี่ยแหละ ทุกอย่างเวลางานอะไรจะทำอะไรก็ตามหนังสือพรีเซนเตอร์อะไรก็ตามก็คือต้องคุยกับทางค่ายก่อนอยู่แล้วตัวก็มี limit ระดับหนึ่งแหละเพราะว่าก็เป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคุยกับเขา
เริ่ม
เพราะเป็นลูกสาวคนสุดท้ายของบ้านค่ะ คุณพ่อก็เลยหวงแสนหวงนะคะ ส่วนจะมีโอกาสได้เห็นไอซ์ถ่ายเซ็กซี่หรือไม่ก็ต้องรอให้พร้อมอีกยาวๆเลยละค่ะ
อ่านะครับก็
อืมก็ ค่ะออกมาเคลียร์อืม
ยืนยันแล้ว ครับผมนะครับแล้วก็อยากจะเห็นนะ
<laughs> แค่นั้นแหละดิฉันรู้แล้ว
<laughs> เออ
คุณจะสรุปนิดหน่อยแต่เอาก็เอาความในใจออกมา คุณอยากจะเห็นใช่ไหมคะ
<laughs> เอาก็ตรงๆเลยไม่ใช่ผมอะผมพูดเป็นกระบอกเสียงแทนอ่ะผู้ชายทั้งประเทศนะฮะนางเอกร้อยล้านทั้งทีนะตั้งใจจะถ่ายเซ็กซี่นะครับผู้ชายหลายคนก็คงจะแบบโอ้จับจ้องนะ
อืม ค่ะ อืม รวมถึงแฟนคลับต่างๆด้วยนะคะแต่น้องบอกว่าก็ยังไงก็ยังออกมาเป็นไอซ์อยู่ดีไม่ได้เซ็กซี่ขนาดนั้นก็รอชมแล้วกันนะคะ
ถูกต้องครับ อืม
กับผลงานพรีเซนเตอร์ชุดชั้นในของเธอ
ครับผม
ค่ะ